บาคาร่าที่คุณรู้จัก คุณรู้จักดีแค่ไหน สวัสดีครับ พบกับช่องกูรู้สล็อตกันตามเคย สงสัยกันไหมคำว่าบาคาร่าคืออะไร หรือหลายๆ คนก็คงรู้ว่าเป็นเกมไพ่ที่นิยมกันมาอย่างยาวนาน วันนี้กูรู้จะมาเล่าความเป็นมาของเกมไพ่บาคาร่าว่าเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย
Thai lê thai 0 4 thai lê thai 3 3 thai lê thai 4 0 thai lê thai 1 5 thai lê thai 3 7 thai lê thai 2 y thai lê thai 1 9.
บาคาร่าคืออะไร บาคาร่าเป็นเกมไพ่ที่มีต้นกำเนิดมาอย่างยาวนาน และยังคงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในคาสิโนทั่วโลก จนถึงปัจจุบันนี้ต้นกำเนิดที่แท้จริงของบาคาร่ายังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่มีทฤษฎีที่น่าสนใจหลายทฤษฎีเกี่ยวกับที่มาของเกมนี้ว่าต้นกำเนิดจริง ๆ แล้วมาจากที่ใด แต่จะให้เล่าเรื่องยาวๆ ก็คงน่าเบื่อ งั้นเรามาทำความเข้าใจแบบง่ายๆกันดีกว่า บาคาร่าเกิดที่ไหน มีหลายคนเชื่อว่าบาคาร่าเกิดที่อิตาลี แต่ก็มีอีกหลายคนก็บอกว่าเกิดที่ฝรั่งเศส เหมือนกับว่าเป็นเกมไพ่ที่ฮิตมากในยุโรปสมัยก่อน และเป็นที่ถกเถียงกันมายาวนานมากเช่นกัน แต่ความเป็นจริงแล้วเกมไพ่บาคาร่าเกิดที่ประเทศอิตาลี แต่เป็นที่นิยมในประเทศอื่นในยุโรป เช่น ฝรั่งเศสและอังกฤษนั่นเองครับ ทำไมถึงชื่อบาคาร่า มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับความหมายของชื่อและที่มาของคำว่าบาคาร่า หนึ่งในความเชื่อที่แพร่หลายที่สุดคือชื่อนี้มาจากภาษาอิตาลี ซึ่งแปลว่าศูนย์ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน โดยการอ้างอิงส่วนใหญ่อีกอย่าง ชี้ไปที่ฝรั่งเศส ซึ่งมาจากนักประวัติศาสตร์เกมเทียรี่เดอเปาลิสได้อ้างว่าชื่อนี้มาจากสำนวนในภูมิภาคที่แปลว่าล้มละลาย และอาจเป็นต้นกำเนิดของเกมนี้ครับทำไมเกมไพ่บาคาร่าถึงเป็นที่นิยม เพราะกติกาง่ายมาก แค่เลือกเดิมพันว่าฝั่งไหนจะชนะระหว่างผู้เล่นกับเจ้ามือก็พอแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เพราะงั้นเกมไพ่บาคาร่าถึงได้เป็นที่นิยมเอามากๆ ใครมาเรียนรู้วิธีการเล่น ก็แทบจะเล่นเป็นในทันทีก็ว่าได้ จึงเข้าถึงคนหมู่มากได้อย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นนั่นเองครับ เอาเป็นว่าบาคาร่าก็เหมือนกับแฟชั่นนั่นแหละ ที่วนกลับมาฮิตได้เรื่อยๆ สมัยก่อนเล่นกันในคาสิโนหรูๆ แต่เดี๋ยวนี้เล่นได้ง่ายๆ แค่มีโทรศัพท์มือถือก็เล่นได้แล้ว
ของกูไม่มากไม่น้อยหรอกเว้ย ป๊อกแปดสองเด้ง
<laughs> หวังว่าเอ็งคงไม่ฟลุกป๊อกเก้านะ
แต่กูฟลุก ป๊อกเก้าสองเด้ง
สรุปง่ายๆ บาคาร่าคือเกมไพ่ที่เล่นสนุก ไม่ซับซ้อน และฮิตมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนั่นเอง ถ้าอยากลองเล่นดู ก็ลองหาข้อมูลหรืออยากจะเล่นกับเว็บที่น่าเชื่อถือได้นั้น กูรูก็แปะไว้แล้วที่ปักหมุดคอมเมนต์ เข้าไปสอบถามกับทางแอดมินได้เลยครับ
บอดกินไป
มีไพ่ต่างบอดอีกเหรอ
นี่ไพ่เฮียอะไรล่ะ มีโจงสองตัวเนี่ยฮะ
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ